มาดูนะครับ เห็นมีใครหาพ่นปุ๋ยนะครับ ตัวนี้เป็นพ่นปุ๋ยโรบิน เอฟ เอช หกศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เป็นห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยจะมาทำห้าหนึ่งหนึ่งวันนี้ลูกค้าเขาซื้อคาบูไปนะครับ หรือใครสนใจตัวไหนสอบถามได้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น Rabbit หกศูนย์สองนะครับ ตัวนี้มีรอยขูดมาหน่อยรอยขูด ไอ้พวก มันใส่กระตู้มาครับ มีรอยขูดติ๊กเกอร์ไปหน่อย Rabbit นี่มันจะเป็นลานหนึ่งเบานะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เดี๋ยวดูไฮไลท์นะครับ ตัวนี้เป็น โรบิน F F H หกศูนย์สาม H นะครับหกศูนย์สามนี่ สภาพใหม่ๆเลยนะ นี่ ตัวถังเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะนี่ เดี๋ยวให้ดูเชือก เนี่ยดูเชือกใหม่กิ๊บ เวลาตัดเบานะครับ ฝาถังแดง นี่ ใครสนใจอะไรชิ้นไหนหรือยกทั้งตัวก็ได้นะครับเนี่ย ใครสนใจเอาขอบคุณครับ